ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว เขารู้สึกอย่างไร คิดถึงบ้างไหม และเขารู้สึกเสียดายคุณหรือไม่ เดี๋ยวเราลองมาเช็คพลังงานของเขาไปพร้อมๆกันนะคะ นี่เป็นการทำนายโดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อะไรดีก็รับไป อะไรไม่ดีก็อย่าไปอินอย่าไปซีเรียสนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางและเป็นกำลังใจให้กันค่ะ เราเลือกไพ่สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบไปพร้อมๆกัน บางทีนะคะ คนบางคนอะ เวลาที่มีเรานะคะ เขาไม่ได้เห็นค่า แต่หลายๆคนเนี่ยก็มักจะมานึกเสียดายในวันที่สูญเสียไปแล้ว และคนคนนี้เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ เสียดายเราหรือคิดถึงเราบ้างไหม ไพ่ High Priestess นะคะ เก้าถ้วย สิบถ้วย ราชินีถ้วย ไพ่ The Lover ไพ่ Chariot หนึ่งเหรียญ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะ พลังงานที่เด่นๆนะคะ จะเป็นชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุดินนะ ราศีที่เด่นๆนะคะ จะเป็นราศีเมถุนและก็ราศีกรกฎ ซึ่งตรงนี้เป็นดวงโดยรวมสามารถที่จะดูได้ทุกคนนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ ที่คุณกับเขาอ่ะ มีการเลิกลากันไป ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดถึง เขารู้สึกได้ถึงความสงบ การได้กลับไปเป็นโสดน่ะ เขารู้สึกเหมือนมันมีอิสระนะคะ มันสบายๆผ่อนคลาย เขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ บางคนก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะ อยู่กับความสุขอยู่ในบ้านไม่ออกไปไหน ใช้เวลากับครอบครัว หรือบางคนก็ชอบที่จะอยู่ในห้องอยู่ในโลกส่วนตัวของเขานะคะ หรือบางคนเขาก็ enjoy มากเลยกับการที่เขาอ่ะจะไปคุยกับใครก็ได้นะคะ อยากจะไปคุย อยากจะทักใคร หรืออยากจะเดินทางไปหาไปพบเจอใครก็ได้ บางคนเขาก็สนุกสนานกับการได้เป็นอิสระได้ไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ มีกิจกรรมใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นมากมายนะ หลายๆคนก็ไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงิน เพราะฉะนั้นในช่วงแรกของการเลิกลาไม่ได้คิดถึงเลย แล้วก็มีความสุขมากๆด้วยกับการได้เป็นอิสระนะคะ ส่วนในเรื่องของความรู้สึกเสียดายอ่ะ ต้องยอมรับเลยว่าเขาอ่ะรู้สึกเสียดายเรานะคะ เพราะเขามองว่าเรากับเขามีความ มีความชอบ ความสนใจ มีเคมีหลายอย่างที่มันคล้ายกันนะคะ การดำเนินชีวิตนะ การใช้ชีวิต หรือแม้แต่บางคนอ่ะ ก็จะมีในเรื่องนึงที่เขารู้สึกว่ามัน มันเข้ากับเขาได้ดี จะเป็นในเรื่อง สิบแปด บวก ตรงเนี้ย เคมีตรงกับเขามาก เรารู้ว่าเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร เราค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นเขาได้ดีทีเดียว ส่วนในเรื่องใครที่บอกว่ามันยังไม่เคยมี สิบแปด บวก มันก็จะเป็นในเรื่องความชอบในด้านอื่นๆนะคะ บางทีชอบไปเที่ยวเหมือนกัน ชอบไปทานอาหารร้านเดียวกัน อะไรพวกนี้มันเป็นในเรื่องความคล้ายความเหมือนความลงตัว ตรงนี้ยอมรับเลยว่าเขาเสียดายมากๆ แล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยเราไป ถ้าถามว่าเขาอยากตัดขาดกับเราไปไหมในการเลิกลาครั้งนี้เขาไม่ได้อยากตัดขาด มันมีความเสียดายอยู่ แล้วทีนี้อีกจุดหนึ่งที่เห็นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระ โลกส่วนตัวสูงนะคะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังหรือชัดเจนกับใคร แต่บางครั้งคนเราอ่ะ มันก็จะต้องมีบางอารมณ์ที่รู้สึกว่า เอ๊ะ เราขาดอะไรไป อยากจะได้บางอย่างมาเติมเต็ม ทีนี้เขาก็ยอมรับเลยว่า คุณน่ะก็คือคนที่เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายให้เขา พอไม่มีคุณแล้วอ่ะ ถ้าจะบอกว่าไม่คิดถึงเลย มันก็คงไม่ใช่ แต่เขาจะคิดถึงคุณเฉพาะในส่วนที่เขาขาดในชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ชีวิตเขามีหมดแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขามีความสุขดี แต่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาไม่มี เขาต้องการจากคุณนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าชีวิตของคนคนนี้ เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยอ่ะมันยังไม่ได้สมบูรณ์นะ แต่ดูหน้าตาเขาแฮปปี้มากเลย มีแค่เก้าถ้วย แต่รู้สึกว่าฉันมี มีครบสิบ แต่ใดๆก็แล้วแต่เก้าถ้วย มันก็คือคนที่มีทุกอย่างแฮปปี้กับชีวิตตัวเอง แต่ขาดในเรื่องของคู่ครองนะคะ พอครบสิบถ้วยมันจะเป็นบ้าน พ่อแม่ลูก หรือเป็น Family เป็น Home นะคะ ดังนั้นการที่มีคุณน่ะ คุณก็คือถ้วยที่สิบนะคะ เนี่ย ถ้วยที่สิบที่อยู่ในมือคุณน่ะ เข้ามาเติมเต็มให้เขา แต่ด้วยความที่เขาก็เป็นคนที่ไม่ได้ต้องการตลอดเวลาไง ไม่ได้ต้องการที่จะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ สิบถ้วยแบบนี้ ต้องการแค่บางเวลา เวลาส่วนใหญ่เขาอยากอยู่กับตัวเอง อยากเป็นหนุ่มโสดสาวโสด อยากอยู่ในโลกส่วนตัว อยากเป็นอิสระนะคะ ไปไหนก็ได้ คุยกับใครก็ได้ แต่บางครั้งที่เขาต้องการหนึ่งถ้วยจากคุณน่ะ ก็แค่เวลา เวลาส่วนตัวจริงๆ เวลาแค่บางครั้ง บางคนก็ต้องการแค่เวลาที่มีในเรื่อง สิบแปด บวก หรือบางคนก็แค่ต้องการเวลาที่รู้สึกต้องการใครมาพูดคุยมาเอาอกเอาใจมาอ้อนมาเติมความรักให้ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ เขาก็อยากจะกลับไปอยู่จุดที่ในโลกส่วนตัวเขาเป็นโสดเป็นอิสระของเขาอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีความคิดถึงบ้างแหละ แต่คิดถึงแค่บางจุด ไม่ได้โหยหาเลยนะคะ ความเสียดายก็มีแต่ความเสียดายนี้บอกเลยว่าเสียดายมาก เพียงแต่ความคิดถึงมันอาจจะไม่ได้คิดถึงมากสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูซิว่า ณ เวลานี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรเรา เขาอยากคุยกับเราอะ แต่มันเป็นการพูดคุยในลักษณะที่แบบ ไม่ใช่กลับมาคบกันเป็นแฟนอะนะ ไพ่ใบนี้คืออยากคุยนะ แต่ว่าก็ยังอยากมีอิสระ อยากมีพื้นที่ของตัวเองอยู่ อยากกลับมาคุย เขายังเฝ้ามองเราอยู่ เฝ้ามองด้วยความเสียดาย เขามองว่าเรามีหลายอย่างที่น่าสนใจแล้วก็น่าเสียดายมากๆ แต่มันก็คงจะติดที่ตัวเขาเองเนี่ยแหละ ที่ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังชัดเจน เขาต้องการเวลานะ คนคนนี้ ไพ่ใบนี้ยังห่วงพื้นที่ส่วนตัวยังรักอิสระ แล้วก็ไพ่ใบนี้เวลาที่เขาจะลงเอยกับใครอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างนาน คนคนนี้เขาเป็นคนที่อีโก้อ่ะ เป็นคนชอบเอาชนะ การที่เขาจะต้องแบบลดอีโก้เขาติดต่อมาก่อนนะ เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะสำหรับเขาเนี่ย แล้วจะมาบอกเราทำไมอะเรื่องเนี้ย ก็เพราะว่าเขาอยากติดต่อ เขาอยากติดต่อ เขาอยากเข้าหา แต่มันก็ติดความอีโก้ของเขาอยู่นะคะ เขาก็เลยเหมือนอยากให้รู้ว่าอยากคุยนะ อยากทักนะ แต่ก็ยังไม่ได้อยากกลับไปเป็นแฟน แต่ทีนี้ก็กลัวเหมือนกันนะว่า ถ้าเขาติดต่อมาหาเราอะในสถานะแบบมาคุยเล่นๆ มาคุยหยอกๆอะ เห็นไหมเนี่ย แบบเด็กถือไม้อะ มาคุยเล่นอะ ไม่ได้ยังไม่มีความจริงจังสักเท่าไหร่ ยังไปเรื่อยๆ เขาก็กลัวว่าเนี่ยเราก็เนี่ยถือดาบรอเลยนะคะ ก็เลยแบบเหมือนไม่กล้าเข้าหาด้วยแหละ กลัวว่าเราจะดุเขานะคะ เพราะว่าเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาเล่นๆ มาแล้วต้องจริงจังนะ เขาช่วงที่ห่างกันไปเนี่ย เขาก็มีไปคุยกับคนอื่น หรือก็มีคนอื่นๆเข้าหาเขานะ แต่เขารู้สึกว่าคนเหล่านั้นน่ะ เขายังไม่เจอใครที่ตอบโจทย์ ยังไม่เจอใครที่ถูกใจ ยังไม่เจอใครที่เขารู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจ นี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็ได้ พอไปเจอคนอื่นๆที่รู้สึกว่ายังไม่มีใครตรงใจอ่ะ ก็เลยย้อนกลับมานึกถึงเรา แล้วเขาอ่ะจะติดต่อกลับมาไหม เขาจะมีการติดต่อกลับมานะคะ อืม แต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะช่วงนี้เขาอาจจะดูยุ่งๆอยู่ อาจจะมีหลายเรื่องที่ต้องทำ แต่ใดๆก็แล้วแต่เขายังเสียดายคุณ เขายังไม่พร้อมที่จะเสียคุณไป ไพ่ Empress น่ะเป็นไพ่ภรรยาไพ่แม่ เขายังมองว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่เพอร์เฟกต์ที่สุด เท่าที่เขาเจอมา อะไรที่เป็นปัญหากันเชื่อว่าจะต้องมีการมาพูดคุยกัน มาเคลียร์ใจกันอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็คือคำทำนายในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ กด แจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อให้คุณไม่พลาดหัวข้อต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ